กราบสวัสดีคุณผู้ชมในวันที่พายุเข้านะ <laughs> นะฝนตกทั้งคืนเลยอำเภอพิมายนะฮะคุณผู้ชมก็อีกเช่นเคยครับ มาพบกับเซลล์ต้นในช่องของเซลล์ต้นอีซูซุคนเดิมนะครับ ผมอยู่จังหวัดนครราชสีมานะฮะอำเภอพิมายเห็นภาคกลางหน้าตาภาคกลางอย่างนี้เดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยอยู่โคราชจริงหรือเปล่า <laughs> นะหยอกเล่นอยู่โคราชนะครับอำเภอพิมายเนาะก็วันนี้เป็นรถทำมาหากินนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับต้องบอกว่าอย่ามองว่าดูคันนี้แล้วเอ้ยเซลล์ต้นทำไมไม่เปลี่ยนล้อหน้าแบบนู้นแบบนี้ทำไมไม่ทำให้มันดูทรงซิ่งจริง ๆ มันทำได้หมดทุกอย่างแหละ แต่วันนี้ที่อยากพามาดูคือเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ที่ลูกค้าเลือกทำต้องบอกว่าถ้าอยากขับดีๆ ดึงถนนน้อยๆแนะนำสเต็ปนี้นะครับ คนเล่นรู้กันนะครับ ว่าถ้าสเต็ปนี้ยังไงก็อ่าขับดีแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าคันวันนี้นะครับ ใส่ล้อแบบไหนช่วงล่างแบบไหนทำอะไรลงไปบ้างนะไปเดี๋ยวเซลต้นพาไปดูครับ นี่ถ้าบอกว่าคันไหนสีไหนขายดีเนี่ยต้องบอกว่าสำหรับรถคอกเนี่ยสีเทาเนี่ยขายดีจริงๆนะคุณผู้ชมบางทีแบบสมมุติว่าผมสมมติรถคอกห้าคันเนี่ยนะสีเทาก็ประมาณสามคันครึ่งไปแล้ว <laughs> นะครับนะขายดีจริงๆนะครับก็ราคาตัวรถเปล่าของของตัวคันนี้นะถ้าเป็นตัวรถเปล่าเลยก็ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท อันนี้ยังไม่รวมอุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มขึ้นไปนะ เพราะว่าอย่างเช่นพวกข้อพวกเพลาลอยเนี่ยต้องบวกราคาเข้าไปนะครับ แล้วก็มาจัดไฟแนนซ์เนาะเป็นราคาผ่อนนะครับ นี่ด้านหน้าเขาก็จะเป็นอย่างนี้ กระจังก็จะเป็นดำตัดเทาโลโก้โครเมียมไฟหน้า multi-reflector มีช่องสำหรับติดตั้งไฟตัดหมอกนะครับ ด้านหน้าของเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนคันนี้เดี๋ยวผมให้ดูทรงก่อน ต้องบอกว่าที่ใส่ล้อแบบนี้จริงๆมันมีที่มาที่ไปนะคุณผู้ชมนะครับสำหรับล้อหน้าเนี่ยที่บางคนแบบใส่สิบแปดบางคนใส่สิบห้าอะไรพวกนี้มันมีที่มาที่ไปนะอย่างคันนี้ล้อหน้าเนี่ยใส่เป็นสิบห้านะครับแล้วก็ยางที่ใช้เนี่ยจะเป็นยางของ Bridgestone ซึ่งอันนี้จะเป็นยางเดิมที่ติดมาจากโรงงานแล้วเราก็เปลี่ยนเอาล้อกระทะออกใส่ล้อแม็กเข้าไปนะครับซึ่งความกว้างของหน้ายางเนี่ยก็ยังคงเดิมเบอร์เดิมนะครับที่ใส่แบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับลูกค้าเนี่ยอยากให้มันดึงเวลาเจอร่องถนนเนี่ยน้อยที่สุดนะครับซึ่งถ้าใส่ขอบสิบแปดหน้ายางมันกว้างขึ้นเนี่ยบางทีเบอร์ยางมันสองสี่ห้า สองสามห้าอย่างเงี้ยเวลาเจอร่องถนนที่เป็นแบบว่าอ่าคลื่นเนี่ยมันจะดึงหน้านะครับหน้ามันจะไวมันจะฉลับซ้ายฉลับขวาเยอะแต่ถ้าอย่างเงี้ยก็คล้ายๆกับอารมณ์แบบเหมือนล้อกระทะเดิมเลยก็จะฉลับน้อยกว่าลูกค้าก็เลยให้ใส่เป็นแบบนี้นะครับก็โหลดสตัดปรับเกลียวนะครับนี่คันนี้ก็โหลดสตัดปรับเกลียวก็มีระยะห่างจากซุ้มล้อประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับเพื่อให้มันได้ทรงนะครับจัดทรงให้นะครับด้านหน้าเนี่ยเบรก เอ บี เอส นะครับดิสเบรกก็ยังใช้งานได้ปกติหมดสำหรับการดัดแปลงแบบนี้นะครับใช้งานได้นะ ส่วนด้านหลัง นะครับคันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นเพลาลอยมาแล้วนะครับก็ใช้เป็นของโปร นะครับ เอ บี เอส ลูกปืนใหญ่ เอ บี เอส ใช้ได้นะฮะไม่ต้องใส่ ไฟหลอกอะไรพวกนี้นะครับใช้ได้ปกติเลยนะครับแล้วก็ยางเนี่ยเราใส่ให้เป็นมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี นะครับมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี แล้วก็คันนี้ลูกค้าขอเป็นแม็กบรรทุกนะครับเพราะอยากให้ล้อหน้ากับล้อหลังเนี่ยเห็นไหม มันเป็นลายที่ ใกล้เคียงกัน นะครับเป็นลายใกล้เคียงกันแบบนี้นะ นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยคันนี้นะครับจะมีดามกระบะบนล่าง เห็นไหม เหล็กตัวดามเห็นไหมคุณผู้ชมนี่ตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหมมันจะมีเหล็กหนาๆครอบไปอีกทีนึงแต่ถ้าสมมติไม่ได้ดามอ่ะมันจะเป็นเหล็กตัวบางๆสองตัว นะครับซึ่งเป็นเหล็กเดิมจากโรงงานแต่อันนี้เรา ดามไปให้เรียบร้อย นะครับดามบนดามล่างแต่บนน่ะไม่เห็นเพราะว่ากระบะ liner มันคลุมไปแล้วแต่ดามให้เรียบร้อยหมดนะครับแล้วก็ย้ายหูแหนบหน้าขึ้นหนึ่งนิ้วนะครับก็อันนี้จะบอกนิดนึงเหตุผลที่เราย้ายหูแหนบหน้าขึ้นให้นะครับเพราะว่า ด้วยตัว รุ่น สองพันยี่สิบ ขึ้นมาเนี่ยถ้าเราไม่ย้ายหูแหนบหน้าเนี่ย ตัวแหนบด้านหน้าของแหนบบรรทุกเนี่ยมันจะติดพื้นมากๆคุณผู้ชมมันจะต่ำติดพื้นมากๆแล้วก็อย่างเช่นเวลาเราขึ้นลูกระนาดอะไรพวกนี้มันมีโอกาสที่แหนบจะชนเยอะมากๆนะครับเราก็ดึงหน้าขึ้นหน่อยโดยการย้ายหูแหนบขึ้นหนึ่งนิ้วเพื่อให้แหนบมันเชิดขึ้นนะครับอันนี้มันก็มันก็ช่วยให้ห่างจากพื้นขึ้นมาได้อีกนะครับก็จะทำแบบนี้ให้ทุกคันเลย นะครับทำให้ทุกคันเลยนะแบบนี้ นะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับของช่วงล่างนี่ คันนี้นะครับลูกค้า request มาอยากได้โทนแดงนะครับแล้วก็ทำสีปลายแหนบเป็นสีโทนแดงแล้วก็ใส่ชุดโช้ค Profender นะครับสีแดงให้นะครับนี่เห็นไหมมีสกีเรียบร้อยหมดนะครับแหนบที่เห็นอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าในกล้องมันหลอกตาขนาดใหญ่หรือเล็กนะแต่จริงๆแล้วที่เราใส่ให้เนี่ยก็คือตอนนี้เรายืนพื้นให้ที่ยี่สิบมิลฉะนั้นเวลาที่คนมาสั่งรถคอกกับเซลต้นเนี่ย ถ้า request แหนบก็ได้นะครับได้หมดทุกอย่างแต่ถ้าไม่ request นะครับหรือว่าไม่เคยที่จะทำรถคอกหรือขับรถคอกเลยผมจะใส่แหนบยี่สิบมิลให้นะครับฉะนั้นสบายใจได้เลยนะครับเราใส่ตัวใหญ่ให้แล้วก็มีสกีให้เรียบร้อย นะครับสกี ก็ทำนะครับ ตัวคอกนะครับอย่างคันนี้นะครับ ขนาดคอกเนี่ยหนึ่งเมตรสามสิบห้าเซนติเมตร นะครับก็งานที่ใช้สำหรับคันนี้ผมใช้เป็นของงานช่างบึ้งราชบุรีนะ นะครับใช้เป็นงานร่างช่างบึ้งราชบุรีเป็น ตัวแป๊บประปานี่ขนาดความหนาเป็นแบบแป๊บประปานะครับแล้วก็มีแซมเลดเห็นไหมนี่ มีแซมเลดเข้าไปนะครับหัวคอกนะครับ ก็แซมเลดเข้าไปอันเนี้ยหัวคอกแบบนี้จะเป็นมาตรฐาน นะครับที่ทาง ร้านเนี่ยเขาทำออกมาวางจำหน่ายแต่ถ้าบางท่านเนี่ย ก็มีที่ลูกค้าเซลล์ต้นนะครับสั่งบอกว่าอ่ะเห็นไหม อย่างตัวเนี้ยหัวคอกเนี่ยมันจะตัดอยู่ตรงนี้พอดี แต่ลูกค้าบางท่านบอกว่าเซลล์ต้นทำหัวคอกยืดออกมาให้มันพอดีตรงนี้ ก็ทำได้นะครับก็ทำได้นะก็อยู่ที่ที่ที่คุณผู้ชมจะสั่งผมอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าที่เห็นอยู่อย่างนี้อันนี้คือมาตรฐานนะครับมาตรฐานของคอกที่แบบทั่วไปถ้าเราเดินไปซื้อเนี่ยมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ในเรื่องความยาวหัวคอกนะครับแล้วก็ขนาดความสูง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็คือสิบชั้นครึ่งหรือหนึ่งเมตรสามสิบห้าเซนนะครับโดยส่วนใหญ่ที่ผมเห็นหลายๆสำนักทำคอกนะ นะครับอย่างนี้เป็นของช่างบึ้งเนี่ยหนึ่งเมตรสามสิบห้าเซนเขาจะใส่เหล็กสับท้ายมาให้ทั้งหมดสี่ตัว นะครับแต่บางทีเราไปเห็นคอกถ้ามีห้าตัวก็จะเป็นเมตรสี่สิบห้า นะครับเมตรสี่สิบห้านะแต่อันนี้เมตรสามสิบห้านะครับแล้วก็จะมีชุดอ่าโซ่นะครับดึงฝาท้าย ล็อกฝาท้ายสแตนเลสนะครับแล้วก็ฉากข้างหลังนะครับก็มีมาให้เรียบร้อยหมดเลย นี่นะครับเดี๋ยวนี้เขาก็ทำดีนะเห็นไหม เขาจะดัดตรงนี้นิดนึงเพื่อให้ปลายมันเชิดมันจะไม่โดนไฟท้าย ถ้าเป็นยุคแรกๆของของคอกนี่เขาจะไม่ได้ดัดนะเราต้องมาสวมยางแต่อันนี้ไม่ต้องสวมแล้วปล่อยอย่างนี้ได้เลย นะครับปล่อยอย่างนี้ได้เลยนะ นี่ เป็นไงฮะสวยไหม นะครับก็ต้องบอกว่าในการแต่งเนี่ยมันก็จะมีเหตุผลของมันอยู่ว่าอะไรแบบไหนยังไงนะครับแต่จริงๆก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะสั่งนะครับคุณผู้ชมแต่อย่างคันนี้ถ้าเน้นขับดีนะครับก็แนะนำเป็นด้านหน้าขอบสิบห้าแบบนี้แหละแต่ถ้าอยากสวยงามก็ใส่สิบแปดก็ได้เดี๋ยวลดสเปคแม็กลงให้มันเหลือแค่ แปดจุดห้า มันก็จะไม่ค่อยดึงแล้ว นะครับก็นะขึ้นอยู่กับความสวยงาม นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมจะชอบแล้วกันเซลล์ต้นก็ทำตามคุณผู้ชมแหละทำตามคนซื้อแหละเพราะว่าคนซื้อเป็นเจ้าของรถนะครับโอเคฝากไว้ด้วยสำหรับรถคอกนะตอนนี้ก็ดาว สองหมื่น กว่าบาทประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับก็ทำได้แล้วนะฮะคุณผู้ชมเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันนะครับผมสวัสดีครับ